มาลองแต่งลุคนี้นะคะ เป็นลุคแบบสีพลัมๆ แดงเบอร์กันดี้นะคะ ตอนแรกก็ลงด้วย Concealer ของ Loreal Infallible นะคะ ต่อไปก็จะใช้ cushion The Face Shop Yehwadam นะคะ วันนี้งานผิวสวยมาก อันนี้เราชอบมากเลยนะ บางเบาไม่คุมมันดูผิวดีนะคะ ต่อไปเป็น palette ของ Cute Press มู่หลานค่ะ เอาสีตรงกลางนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตา ต่อมาก็เป็นสีน้ำตาลเข้มลงที่หางตาเลยค่ะ ต่อมาเพื่อเพิ่มลุคให้ดูเบอร์กันดี้แล้วก็เป็นสีพลัมมากขึ้นนะคะ จิกตรงหางตาแล้วก็ใต้ตาได้เลยจ้า
Blush วันนี้คือ Hourglass Ethereal Glow นะคะ ได้มาแบบที่มีเนื้อ pigment สีชมพูน้อยมากๆ ก็เลยต้องปัดย้ำๆนิดนึง แต่ว่าชอบอยู่นะคะ มันชมพูอ่อนๆเหลือบๆดี แล้วเราก็ใช้ส่วนสีขาวในตลับนะคะ ปัดทั่วหน้าเลยทำให้ผิวสว่างขึ้นค่ะ
ต่อไปเป็น leanani Eyeliner นะคะ อันนี้กรีดได้บางเส้นดีมากๆ ดัดขนตาของ Gino McCray นะคะ Beauty Buffet ค่ะ
ไม่ได้ใช้นานแล้วแต่ก็ยังชอบเหมือนเดิมนะจ๊ะ
Mascara อันใหม่นะคะ Brow It by nongchat มี 2 หัวนะคะ อันนี้ใช้ดีนะ ใช้แล้วชอบมันเรียงเส้นสวยดีไม่ค่อยแพนด้าด้วยค่ะ ส่วนหัวด้านล่างนะคะ มันจะเป็นแท่งเล็กๆ สามารถปัดขนตาล่างได้แบบไม่เลอะง่ายนะคะ Armani Lip Magnet เบอร์ 600 นะคะ ใน tube ดูน่ากลัวแต่ว่า blend ออกมาแล้วสวยมากๆ แดงก่ำอมม่วงนิดๆนะคะ ตบด้วย RD02 ของ Juicy Pan Peripera นะคะ นี่เสร็จแล้วลุคนี้นะคะ แก้มจะเบาๆ เน้นตาแดงปากก่ำๆนะคะ ใช้ของใหม่ที่เพิ่งซื้อมาหมดเลยค่ะ